สวัสดีค่ะ อาหารปักษ์ใต้ครัวคุณทรายค่ะ เราจะมาทำน้ำพริกมะขามนะคะ สูตรแบบผัดค่ะ แบบง่ายๆนะคะ วัตถุดิบแล้วก็มีมะขามอ่อนค่ะ มะขามอ่อนนะคะ นี่ล้างให้สะอาดค่ะ เราจะมาตำค่ะ มีพริกแดงจินดาสดนะคะ มีกระเทียมค่ะ หอมแขกค่ะ กะปิสำหรับตำน้ำพริกนะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ มีเท่านี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาปอกหอมแดงกันก่อนค่ะปอกเปลือกไว้รอเลยค่ะ เราจะแบ่งไว้สำหรับ ตำน้ำพริกนิดนึงค่ะ แล้วก็แบ่งไว้สำหรับเจียวให้หอมนะคะ เดี๋ยวเราตำเสร็จแล้วก็เราจะเอาหอมนะคะ หอมแขกเนี่ยไปเจียวให้หอมค่ะ แล้วก็ไปผัดกับตัวน้ำพริกมะขามค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราปอกไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปล้างอีกทีนึงค่ะ หอมแดงเราล้างให้สะอาดแล้วค่ะ เราจะมาหั่นนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาตำมะขามกันค่ะ มะขามอ่อนๆนะคะ เราล้างสะอาดแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ มะขามอ่อนตำง่ายนะคะ แป๊บเดียวก็แหลกแล้วค่ะ ทำสำหรับถ้วยเล็กๆนะคะ ถ้วยหนึ่งค่ะ ค่ะ เราตำละเอียดแล้วค่ะ เราจะตักขึ้นมาเลยค่ะ ตักขึ้นมาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกันก่อนนะคะ นี่เราตักขึ้นมาไว้เลยค่ะ มาตำน้ำพริกกันเลยค่ะ ใส่พริกแดงจินดาไปค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะคะ เราจะเน้นเผ็ดนิดนึงค่ะ ตำค่ะ ตำพอแหลกค่ะ กระเทียมค่ะ กะปริมาณเอาเหมือนกันนะคะ แค่นี้ค่ะ ให้พอกับมะขามที่เราตำไว้ค่ะ หอมแดงค่ะ เราใช้หอมแขกนะคะหอมแดงเราไม่มีค่ะ หอมแขกก็ได้ค่ะ พอดีเราได้มะขามสดนะป้าข้างบ้านค่ะเขาเอามาให้นะคะสดๆจากต้นเลย ก็เลยเอามาตำน้ำพริกดีกว่าค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำพอละเอียดแล้วค่ะเราจะใส่มะขามนะคะที่เราโขลกเอาไว้ค่ะใส่ลงไปให้หมดเลย ตำค่ะให้ละเอียดเข้ากันค่ะ สูตรนี้แม่เคยทำให้ทานค่ะอร่อย ตำให้ละเอียดเข้ากันค่ะ ค่ะตำละเอียดเข้ากันแล้วค่ะเราจะใส่กะปิน้ำพริกนะคะลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะกับอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมได้นะคะถ้าจืดก็สามารถเติมกะปิลงไปได้ค่ะ ตำให้ละเอียดเข้ากันค่ะ ทำไม่ยากนะคะทำคล้ายๆเหมือนน้ำพริกกะปิค่ะแต่อันนี้เราใส่มะขามลงไปค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะเราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะลงไป1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะแค่นี้ค่ะ น้ำพริกมะขามต้องให้ออกเปรี้ยวเผ็ด หวานนะคะเค็มนิดนึงค่ะ ให้ออกหวานนิดนึงไม่ต้องหวานมากค่ะให้พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าได้หรือยังค่ะแล้วก็เราจะไปผัดกับน้ำมันค่ะ หอมนะคะหอมได้กลิ่นเปรี้ยวค่ะแล้วก็กะปินะคะหอม เราใช้กะปิน้ำพริกตำนะคะ น้ำพริกมะขามเราตำเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ ขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ นี่นะคะ อร่อย เปรี้ยว แล้วก็เผ็ด เผ็ดนิดนึงหวานเค็มนะคะพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปผัดค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานน้ำมันที่ไม่ผัดก็ไม่ต้องผัดก็ได้นะคะทานอย่างนี้ได้เลยค่ะนี่ก็คือน้ำพริกมะขามนะคะแบบสดๆค่ะ เราจะไปผัดน้ำมันให้หอมค่ะ ทำไม่ยากนะคะใครๆก็ทำได้ค่ะอร่อยนะคะทานไม่หมดสามารถใส่กล่องนะคะเก็บไว้ทานได้ค่ะไม่เสียง่ายๆนะคะ เราจะมาผัดน้ำพริกมะขามกันค่ะตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันค่ะ เราจะเจียวหอมเจียวกันก่อนค่ะแค่นี้นะคะ พอประมาณค่ะเดี๋ยวเราให้น้ำมันร้อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะเราจะเอาหอมนะคะลงไปเจียวกันเลยค่ะ เราจะเจียวให้เหลืองหอมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำพริกมะขามนะคะที่เราโขลกไว้ค่ะเรามาผัดด้วยกันค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากนะคะทำง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะหรือ ข้าวเหนียวนะคะร้อนๆนะจิ้มนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะเนี่ย สามารถทำขายได้เลยค่ะ หอมแดงค่ะที่เราเจียวไว้เหลืองนะคะ แล้วก็เอาไว้ข้างๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะผัดน้ำพริกมะขามค่ะ นี่นะคะตัวน้ำพริกค่ะใส่ลงไปเลย สำหรับคนที่ไม่ทานน้ำมันนะคะไม่ต้องใส่ไม่ต้องเอาไปผัดก็ได้ค่ะทานได้เลยนะคะ นี่เราเอามาผัดค่ะ ถ้ามีหมูบดนะคะสามารถใส่หมูบดลงไปได้ค่ะอร่อยเหมือนกัน แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะกับหอมที่เราเจียวค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะหอมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ลูกสาวบอกแม่ทำอะไรหอมจังเลยบอกทำน้ำพริกมะขามจ้า หอม เนี่ยทานกับมะเขือนะคะผักสดอร่อยค่ะ ผัดให้หอมค่ะให้สุก เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติค่ะถ้าว่าจืดสามารถเติมน้ำปลาไปได้นะคะ อย่าไปใส่ซอสนะคะใส่ซอสเดี๋ยวรสชาติจะเปลี่ยนค่ะไม่อร่อย เนี่ยผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ ขอชิมรสชาติหน่อยนะคะ นี่ร้อนๆค่ะหอมมากๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติพอดีเลยนะคะไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแล้วค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะมีไข่ต้มด้วยอร่อย เป็นอันเสร็จค่ะเราจะตักใส่ถ้วยเล็กๆนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เนี่ยทำขายได้เลยนะคะไม่หวงสูตรค่ะ ก็อร่อยด้วยค่ะ น้ำพริกมะขามสูตรครัวคุณทรายเสร็จแล้วนะคะ เราจะขอชิมนิดนึงหน่อยค่ะ ทานกับมะเขือเปราะเลยค่ะ มะเขือเปราะนะคะ คนบ้านๆเอามาขายค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ นี่จิ้มไปเลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ เปรี้ยวมะขามนะคะ แล้วก็หวานเค็ม อร่อยค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำพริกมะขามสูตรครัวคุณทราย สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ ขายก็ได้นะคะ แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ถ้ามีไข่ต้มด้วยนะ ทานคู่กันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับผักสดค่ะ มะเขือเปราะมะเขือยาวนะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ คนบ้านๆเอามาขายค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ